สำหรับใครที่ติดตามดราก้อนบอลมานานเลยเนี่ยก็น่าจะรู้แหละครับว่าดราก้อนบอลเนี่ยมักจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับหรือบางสิ่งบางอย่างเลยเนี่ยที่หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบก็เป็นไปได้ยิ่งในปัจจุบันเลยเนี่ยซีรีส์ดราก้อนบอลนะครับมันมีมาหลายภาคแล้วก็หลายตอนมากๆเลยนะครับและดูเหมือนว่าจะไม่หยุดหย่อนซะด้วยก็แน่นอนแหละครับขายได้ซะขนาดนี้จึงทำให้นะครับมันมีบางสิ่งที่หลายคนมองข้ามไปและอาจจะไม่ทราบนะครับวันนี้ผมเลยจัดเป็น10อันดับนะครับซึ่งผมเชื่อว่าบางอย่างคุณไม่รู้จริงๆเลยนะที่ผมจะพูดในวันนี้เลยเนี่ยแน่นอนถ้าคุณไม่ได้กด Subscribe นะครับช่องผมเนี่ยคุณไม่มีทางรู้แน่นอนนะครับขายของนิดนึงละกันโอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลางั้นเดี๋ยวเรานะครับไปดูกันดีกว่านะครับว่า10อย่างนะครับเรื่องพื้นๆเลยที่คุณอาจจะไม่รู้แต่วันนี้เนี่ยผมจะมานำเสนอคุณจะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยฝากกดติดตาม YouTube และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณส่วนทาง Facebook ฝากกดติดตามและกด See First เพื่อไม่พลาดความสนุกเหล่านี้ฝากไว้ด้วยละกันนะครับเริ่มที่เรื่องที่1จริงๆแล้วเนี่ยเบจิต้าเนี่ยเขาไม่ใช่เจ้าชายแล้วนะตลอดทั้งเรื่องดราก้อนบอลนะครับจะมีการเอ่ยถึงพูดถึงเบจิต้านะครับในประวัติอดีตที่ผ่านมาของเขาเลยเนี่ยมักจะพูดว่าเบจิต้าคือเจ้าชายของชาวไซย่าซึ่งพวกเราเนี่ยก็เข้าใจแบบนั้นมาโดยตลอดแต่ว่าลืมนึกไปหรือเปล่าว่าถึงแม้ว่าเบจิต้าจะเป็นเจ้าชายของชาวไซย่าก็จริงแต่เมื่อราชาคนเก่าเนี่ยอย่างราชาเบจิต้าผู้ที่เป็นพ่อของเบจิต้าเนี่ยได้เดสมอลเล่ไปแล้วเนี่ยผู้ที่จะเป็นราชาคนใหม่เนี่ยมันก็ต้องนับตามศักดินาแล้วเนี่ยก็ควรจะเป็นเบจิต้าไม่ใช่หรอแต่ทำไมในเรื่องเนี่ยไม่มีการเอ่ยถึงพูดถึงเรื่องแบบนี้เลยจึงทำให้นะครับถ้าจะมีการนับจริงๆว่าตอนนี้เลยเนี่ยใครเป็นราชาของชาวไซย่าเลยเนี่ยเบจิต้านะครับเป็นคนที่เหมาะสมนะครับและแน่นอนแหละว่าเป็นคนที่ควรจะเป็นมากที่สุดแล้วถึงแม้ว่าในตอนนี้เลยเนี่ยจะมีชาวไซย่าเนี่ยอยู่รวมๆกันเลยเนี่ยจะไม่ถึง10คนด้วยซ้ำนะครับแต่เป็นอันว่านะฮะถ้ามีการก่อตั้งหรือมีอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยเบจิต้านะครับควรจะเป็นมากที่สุดแล้วและคนที่เป็นเจ้าชายของชาวไซย่าเลยเนี่ยก็ควรนะครับที่จะเป็นของทรังนะครับนี่แหละครับเป็นเรื่องง่ายๆเลยนะครับที่ทุกคนเนี่ยมองข้ามไปเรื่องที่2จริงๆแล้วเนี่ยโกคูเนี่ยยังขับรถเก๋งไม่เป็นนะครับหลายต่อหลายคนเลยเนี่ยอาจจะคุ้นๆนะครับกับฉากที่โกคูเนี่ยแว้นรถเก๋งนะครับเรียกได้ว่าท่อดังน่ากลัวนะครับแต่พอออกตัวแล้วเนี่ยน่าสงสารนะครับสำหรับการแว้นของโกคูเลยเนี่ยถึงแม้ว่าหลายคนนะครับจะคุ้นๆใช่ไหมว่าโกคูเนี่ยไปสอบใบขับขี่กับพิกโกโลนะครับซึ่งทำให้หลายคนเข้าใจไปว่าตอนนี้เนี่ยโกคูเนี่ยสามารถขับรถเก๋งนะครับในการพาเมียไปเที่ยวได้แล้วนะครับแต่รู้หรือไม่นะครับว่าไอฉากนี้เลยเนี่ยเขาไม่นับนะครับเข้าสู่ฉากในจักรวาลหลักดราก้อนบอลเพราะว่ามันเป็นฉากที่เสริมเข้ามานะครับในอนิเมะดราก้อนบอลภาค Z นะครับเพราะว่าในฉบับมังงะเลยเนี่ยลองให้คุณนะครับลองไปเปิดย้อนอ่านกลับไปเลยแหละครับมันไม่มีฉากนี้อย่างแน่นอนนะครับเป็นฉากที่ทำเสริมขึ้นมาเพื่อยื้อเวลานะครับให้มังงะเนี่ยแซงอนิเมะไปเยอะๆนะครับในช่วงตอนเวลานั้นจึงทำให้นะครับถ้านับจริงๆแล้วเนี่ยในจักรวาลดราก้อนบอลนะครับโกคูก็ยังไม่สามารถขับรถเก๋งได้นะครับคือเอาจริงๆแล้วเนี่ยขับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกพี่แกมีวิชาตั้งเคลื่อนย้ายในพริบตาเอ่ยหรือจะบินไปนะครับมันดูเร็วกว่าการขับรถเก๋งเยอะเลย เรื่องที่ 3 การเข้าใจผิดเกี่ยวกับการฟิวชั่น การฟิวชั่นในเรื่องดราก้อนบอลนะครับที่มีการปรากฏณตอนนี้เลยเนี่ยมีการฟิวชั่นอยู่ 2 รูปแบบด้วยกัน ก็คือการเต้นนะครับและฟิวชั่นให้กลายเป็นโกจิต้ากับการใช้โปตาล่านะครับให้กลายเป็นเบจิโต้ซึ่งการเป็นเบจิโต้ในครั้งแรกๆนะครับในเรื่องดราก้อนบอลเลยเนี่ยก็คือการที่โกคูกับเบจิต้าฟิวชั่นกันเพื่อปะทะกับซูเปอร์บูซึ่งเบจิโต้นะครับได้ใช้แผนการในการเข้าไปนะครับอยู่ในท้องของซูเปอร์บูเพื่อช่วยพวกโกฮังนะครับและในตอนนั้นเองเบจิโต้นะครับได้แยกร่างออกมากลายเป็นโกคูกับเบจิต้าจึงทำให้ณตอนนั้นเลยเนี่ยเลยคิดกันไปว่าการที่2คนนี้เนี่ยแยกร่างกันเพราะว่าไปอยู่ในตัวของซูเปอร์บูนะครับแต่พอมาในดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับกฎเกณฑ์ในการใช้โปตาล่าแล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยบอกแหละครับว่าถ้าใช้โปตาล่าแล้วเนี่ยใช้แล้วจะไม่สามารถแยกร่างออกจากกันได้นะครับแต่พอมาในดราก้อนบอลซูเปอร์ในภาคของโกคูแบล็กนะครับได้มีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับก็คือคนที่ว่าใช้เนี่ยถ้าเป็นแบบเป็นเทพเนี่ยใช้ในการรวมร่างกันจะไม่สามารถแยกออกจากกันได้แต่ถ้าเป็นมนุษย์ปกติธรรมดาที่ไม่ใช่เทพนะครับใช้โปโตล่าแล้วเนี่ยจะอยู่ได้แค่30 นาทีเท่านั้นนะครับแต่ในกรณีของเบจิโต้เนี่ยจะแยกออกมาเร็วหน่อยเพราะด้วยพลังของเขาที่เยอะจนเกินไปนะครับจึงทำให้แยกออกมาเร็วกว่าปกติเรื่องที่ 4 โกคูเนี่ยใสซื่อและบริสุทธิ์หากมองผิวเผินแล้วเนี่ยตัวละครอย่างโกคูเลยเนี่ยคงเป็นตัวละครที่ใสซื่อและบริสุทธิ์มากๆ
Monster kill.
โคตรใสซื่อเลยแต่ถ้านับจริงๆแล้วเนี่ยโกคูนะครับนับได้ว่าเป็นเครื่องจักรนะครับในการสังหารนะครับสิ่งมีชีวิตอย่างแท้จริงเพราะว่ามีตัวละครหลายตัวมากๆเลยนะครับที่ถูกโกคูเนี่ยฆ่าตายไปเนี่ยเรียกได้ว่านะครับนับเท่าไหร่เนี่ยก็นับไม่หมดจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปู่ของตัวเองที่ฆ่าตายนะครับเหล่าแก๊งเรดริบบอนต่างๆนะครับหรือจะเป็นบูนะครับจึงทำให้นะครับถึงแม้ว่าโกคูเนี่ยจะดูเป็นคนดีนะครับใสซื่อก็ตามทีนะครับแต่ถ้านับตามหลักศาสนาหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเนี่ยเขาเลยเนี่ยก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกเพราะว่าเขาเนี่ยฆ่าคนตายนะครับมาแล้วเนี่ยนักต่อนักเลยเรียกได้ว่าก็โหดอยู่เลยนะสำหรับพระเอกอย่างโกคูเรื่องที่5 movie ดราก้อนบอลไม่นับอยู่ในจักรวาลหลักดราก้อนบอลทั้งสิ้น movie ดราก้อนบอลนะครับทั้งหมดเลยที่เกิดขึ้นนะครับก่อน movie Battle of God นะครับโดยทุกตัวนะครับไม่นับเข้าสู่จักรวาลหลักดราก้อนบอลนะครับอย่างเช่นโบรลี่นะครับที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เลยเนี่ยโบรลี่ตัวที่โกรธโกคูมากๆเลยที่โกคูเนี่ยร้องอูแวอูแวเสียงดังข้างหูนะครับไม่มีครับแบบนั้นไม่มีอีกแล้วนะครับเพราะปัจจุบันนะครับ movie โบรลี่นะครับได้ทำกลับมาทำใหม่เลยครับแล้วก็กลายเป็นตัวละครคนละตัวไปเลยหรือตอนพิเศษก่อนหน้านี้นะครับที่บาดักเนี่ยสามารถเจาะเวลาข้ามอดีตไปได้นะครับไปอยู่ในอดีตนะครับและสามารถเป็นซูเปอร์ไซย่าได้นะครับเหตุการณ์ทั้งหมดนี้นะครับก็ไม่นับเข้าสู่จักรวาลหลักดราก้อนบอลทั้งสิ้นเลยไม่ใช่ว่าเพราะอาจารย์ทุเรียมาเนี่ยไม่อยากจะนับนะครับแต่ว่าอาจารย์แกมาพูดตามตรงเลยแหละครับว่า แกไม่ได้มีส่วนร่วมเลยกับเนื้อเรื่องทั้งหมดก่อนหน้านี้นะครับจึงทำให้นะครับที่เกิดมาก่อนหน้านี้นะครับดูเอามันดูเอาสนุกเท่านั้นนะครับซึ่งแฟนๆดราก้อนบอลในปัจจุบันเลยเนี่ยบางคนก็ยังจำผิดนะครับคิดว่าบาดักเนี่ยเป็นซูเปอร์ไซย่าคนแรกนะครับถือจริงๆไม่ใช่นะครับในจักรวาลหลักเลยเนี่ยยังไม่มีนะครับว่าบาดักเนี่ยสามารถเป็นซูเปอร์ไซย่าได้เรื่องที่ 6 It Over 9000 จอมปลอม ประโยคเด็ดประโยคคลาสสิกที่สุดนะครับในเรื่องดราก้อนบอลนะครับที่มักจะนำมาล้อเลียนนะครับเรียกได้ว่าเป็นมีมเนี่ยทั่วโลกไปเลยก็คือ It Over 9000 แต่รู้หรือไม่นะครับว่า It Over 9000 เลยเนี่ยมันไม่มีจริงๆนะครับในเรื่องดราก้อนบอลเพราะถ้าคุณลองย้อนกลับไปดูนะครับในมังงะดราก้อนบอลก่อนหน้านี้หรืออนิเมะนะครับเวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับมันเป็นแค่ It Over 8000 เท่านั้น แต่สืบเนื่องได้ว่านะครับเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับได้มีการพากย์เสียงผิดนะครับเป็น It Over 9000 นะครับและการพากย์เสียงผิดครั้งนั้นนะครับเป็นการพากย์เสียงผิดที่ดังที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ามันกลายเป็นวลีเด็ดนะครับในเรื่องดราก้อนบอลเลยก็ได้นะครับที่ชาวต่างชาตินะครับมักนำวลีนี้เลยเนี่ยมาล้อเลียนอยู่เสมอนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับเกี่ยวกับดราก้อนบอลเรื่องที่ 7 พลังของอันติเมตโกฮังถ้าพูดถึงยุครุ่งเรืองที่สุดนะครับของโกฮังเลยเนี่ยคงหนีไม่พ้นนะครับในภาคของจอมมารบูไม่ว่าจะเป็นความหล่อเหลาพลังและมีหญิงมาติดพัวพันเลยเนี่ยบอกเลยครับว่าเป็นยุคทองของโกฮังที่แท้ทรูซึ่งสิ่งที่ทำให้หลายต่อหลายคนเลยเนี่ยเข้าใจผิดนะครับในตัวของโกฮังมาโดยตลอดเลยเนี่ยว่าทำไมโกฮังเนี่ยไม่เป็นซูเปอร์ไซย่าล่ะแค่โกฮังเนี่ยเป็นร่างปกติเนี่ยยังโหดสัตว์รัสเซียขนาดนี้ถ้าเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าเลยเนี่ยน่าจะโหดกว่านี้เลยเนี่ยหลายสิบเท่าแน่นอนถ้าคุณคิดแบบนี้แล้วก็คุณคิดผิดแล้วนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยโกฮังร่าง Ultimate นะครับเป็นการดึงพลังแฝงของโกฮังทั้งหมดที่มีในตัวเนี่ยถูกมาใช้นะครับโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้วเพราะว่าการเป็นซูเปอร์ไซย่าเลยเนี่ยมันเป็นพลังที่ถือว่าเป็นด้านลบนะครับซึ่งการที่ใช้พลังด้านลบเลยเนี่ยแล้วก็การเป็นซูเปอร์ไซย่านะครับการใช้ไปสักพักนึงเนี่ยมันจะลดพลังกายของผู้ใช้นะครับจึงทำให้นะครับโกฮังร่าง Ultimate ไม่จำเป็นเลยที่ต้องเป็นซูเปอร์ไซย่านะครับหัวไม่เหลืองก็โหดได้นะสำหรับร่างนี้เลยเนี่ยเรื่องที่ 8 ชาวไซย่าสามารถหายใจได้ในอวกาศหลายต่อหลายคนเลยเนี่ยน่าจะเห็นผ่านหูผ่านตานะครับที่เห็นพวกชาวไซย่าทั้งหลายแหล่เลยเนี่ยขึ้นไปบนอวกาศได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโกคูร่างก๊อตแดงที่ขึ้นไปนะครับไปบนอวกาศนะครับสามารถหายใจได้หรือจะเป็นบาดักนะครับที่ไปต้านพลังใส่ฟรีเซอร์นะครับเรียกว่าต้านหรือเปล่าวะเป็นว่าต้านแล้วกันนะครับที่หลายคนเลยเนี่ยก็เลยคิดว่าชาวไซย่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสามารถหายใจในอวกาศได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีการเปิดเผยมาแล้วนะครับในมังงะดราก้อนบอลก็มีการพูดนะครับว่าชาวไซย่าไม่สามารถหายใจในอวกาศได้นะครับไม่ว่าที่คุณจะเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นโกคูก๊อตแดงหรือบาดักนะครับขึ้นไปในอวกาศนะครับและสามารถหายใจได้เลยเนี่ยตรงนั้นนะครับเขายังไม่นับนะครับว่าอยู่ในอวกาศนะครับเขานับแค่ว่าอยู่ในชั้นบรรยากาศของโลกนะครับหรือว่าดาวดวงนั้นๆเท่านั้นเอง จึงทำให้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยชาวเซย่านะครับไม่สามารถหายใจในอวกาศได้นะครับเพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็คงจะเป็นเผ่าพันธุ์เนี่ยที่โหดและก็เวอร์น่าดูแหละนะเรื่องที่ 9 ซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่ 4 ไม่มีวันได้เห็นอีกแล้วในเรื่องดราก้อนบอลหลายต่อหลายคนนะครับที่ดูดราก้อนบอลมาน่าจะประทับใจนะครับสำหรับร่าง 4 นะครับในเรื่องดราก้อนบอลภาค GT แต่หลายคนยังไม่ทราบนะครับว่าดราก้อนบอล GT นะครับไม่นับเข้าสู่จักรวาลหลักดราก้อนบอลแล้วนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยอาจารย์ทุยาม่านะครับไม่ได้เป็นคนทำเลยนะครับในภาค GT และในเรื่องดราก้อนบอลตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยขัดแย้งกับภาค GT ทั้งหมดแล้วนะครับทั้งสองสิ่งเนี่ยไม่สามารถมาบรรจบกันได้อีกแล้วนะครับจึงทำให้นะครับแฟนๆบางส่วนเลยเนี่ยยังไม่ทราบเลยนะครับว่าภาค GT ที่มีร่าง4เอ้ยโกคูกลายเป็นเด็กและเป็นร่าง4หรืออะไรก็แล้วแต่เลยเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่นับนะครับเข้าสู่จักรวาลหลักดราก้อนบอลทั้งหมดเลยเรื่องที่ 10 ดราก้อนบอลซูเปอร์ไม่ได้ต่อจากตอนจบดราก้อนบอลภาค Z เด้อแน่นอนแหละครับว่าหลายคนนะครับที่ติดตามดราก้อนบอลมาเนี่ยเมื่อทราบว่าดราก้อนบอลภาคซูเปอร์เป็นภาคใหม่ของดราก้อนบอลก็คงจะคิดว่ามันก็คงจะต่อจากตอนจบของดราก้อนบอลภาค Z ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับภาคซูเปอร์เป็นช่วงระหว่างนะครับตอนจบกับภาคบูกับตอนจบนะครับของดราก้อนบอลภาค Z นะครับเป็น gap ช่วงระหว่างนี้แหละนะครับตอนที่ว่าโกคูยังไม่ทันแก่นะในการนะครับที่พวกเขาเลยเนี่ยใช้เรื่องราวตรงนี้นะครับมาสืบต่อนะครับในดราก้อนบอลภาคซูเปอร์ซึ่งหลายคนเนี่ยก็เข้าใจผิดไปเยอะเลยว่ามันเป็นเนื้อเรื่องต่อจากตอนจบดราก้อนบอล Z นะครับทำไมบลูม่าไม่แก่ล่ะหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันไม่แก่แน่นอนเพราะว่ายังเป็นเนื้อเรื่องนะครับที่ผ่านนะครับจากภาคจอมมารบูมาได้ไม่กี่วันเท่านั้นเองทั้งหมดนี้นะครับแน่นอนแหละครับว่าผมเชื่อว่าใครที่ติดตามดราก้อนบอลมาอย่างยาวนานเลยเนี่ยก็น่าจะรู้นะครับสำหรับบางส่วนเลยเนี่ยที่ผมพูดไปในคลิปนี้นะครับแต่ก็มีหลายคนนะครับเข้าใจผิดนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้มากมายมหาศาลเลยนะครับจึงทำให้ผมเลยเนี่ยคิดว่าไอเดียในการทำคลิปแบบนี้เลยเนี่ยน่าจะให้ความรู้ทุกคนนะครับพร้อมกับความสนุกเนี่ยที่มันควบรวมกันมาได้ด้วยนะฮะถ้าใครนะครับชอบคลิปแบบนี้เลยเนี่ยการจัดอันดับนะครับหรือว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยที่ทำมาเสนอนะครับในรูปแบบแบบนี้เนี่ยฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับคอมเมนต์มาและคุณคิดว่าเรื่องไหนเนี่ยที่เป็นเรื่องพื้นๆนะครับที่คิดว่าหลายคนเนี่ยไม่น่าจะรู้เนี่ยลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับแน่นอนแหละครับว่าทุกคนจะได้เสพจะได้อ่านกันนะครับสำหรับความคิดเห็นของคุณและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกดซะกดเลย อันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ มันจะได้เด้งเตือนคุณนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่ๆ คุณจะได้ไม่ได้พลาดนะครับ ซีรีส์อย่าง Dragonball M Dragonball New Age นะครับ การจัดอันดับประวัติตัวละครนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ บอกเลยแหละครับว่าจัดเต็มแน่นๆให้กับคุณแน่นอน ใครที่เป็นสาวกดราก้อนบอลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ฝากไว้ด้วยละกันนะ อย่าลืมกด sub ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ